ครับก็สวัสดีครับมื้อนี้ เดี๋ยวก็สิมา บ่าวสัน ว่าสิ ก้อยหมูกิน ซื้อหมูมาครึ่งโล ว่าสิก้อยกิน อันนี้แล้วแต่ผู้มักเด้อครับเด้อ ก้อยดิบ คั้นบักนาว แซ่บๆแซ่บคือเก่า ก่อนอื่นก็ เดี๋ยว ขอสับหมูก่อน ฟักให้แหลกฟัก ไป เอาเดี๋ยวขอสับก่อนเด้อครับเด้อ เดี๋ยวพาไปเบิ่งเครื่องปรุง ภายหลัง ครับสับหมูแล้วบัดนี้ก็ คั้นใส่บักนาวครับบัดนี้ ให้มันขาวแข็งแรง นาวจัก2หน่วยเลย ใส่ไป2หน่วยเลยนี่คั้นให้มันขาวแข็งแรงเลย อันนี้ก็แล้วแต่ผู้มักเด้อครับเด้อขอโทษขออภัยหลาย คั้นครับบัดนี้คั้นน้ำบักนาว ให้มันขาวจนขาวแข็งแรงพุ่นละ นี่ครับ คั่นจนขาว จนเนื้อขาวจนพูนหมดแล้ว คั่นน้ำบักนาวใส่เกลือจักหน่อยเด้อ คั้นไปเรื่อยๆครับ เอา พอคั้นได้ที่แล้วบาดนี้เขาก็ ปั้นเอาแต่ตอนมันบาดนี้ เอา น้ำมันออก ปั้นเอาแต่ตอนหมู เนี่ย ถิ่มน้ำมันบาดนี่ เนี่ยขาวแข็งแรงเลยบาดนี่ ปรุงครับบาดนี่ มา ผักปรุงลาบกับบาดนี้ก็มี เดี๋ยวสิใส่ ใบมะกรูดเข้าไป ใส่ สะระแหน่ สะระแหน่ต้นหอม สะระแหน่ ซอยใบมะกรูดครับบาดนี้ ม้วนม้วนพับ ง่ายๆโลดอย่าเว้นยาก หอม หอมแดงใครอยากใส่ก็ใส่เด้อครับ มัน ใส่ได้แล้วแต่ผู้มัก หอม ต้นหอมครับ ผักหอมเปรย์ หรือว่าผักชี ใบเลื่อย ภาษากลาง เฮ็ดไปครับแนวกิน อันใดมันสิกินแซ่บกินนัวเฮ็ดไปโลดบ่ได้มีอิหยังตายตัวดอก เดี๋ยวเฮ็ดอันนี้ก่อนเด้อ ข้าต้มอยู่ในหม้ออีกต้มปลาทูให้เมีย ลูกกินข้าวแล้วล่ะวะ อันนี้เมียก็กินแล้ววะ กินหมดละในครอบครัวนะแต่ว่าเดี๋ยวก็ ปรุงจักหน่อยก่อน เนาะแล้วแต่ผู้มักล่ะวะ บ่มีหยังหลายครับมีแค่ใส่ ข้าวคั่วเข้าไปเนี่ยใส่ข้าวคั่ว ข้าวคั่ว คั่วใหม่อยู่ครับ ใหม่ มื้อวานแล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้ หอมคือเก่า พริกอยู่ไสเนาะบาด อ้าว ก็ ใส่พริกเข้าไปครับบาดนี้ เดี๋ยวจะใส่หลาย เดี๋ยวเมียกินน้ำบ่ได้ น้ำยาเฮาคั้นเกลือคั้นนั่นแล้ว แป้งนัวอยู่ไสเนาะ แป้งนัวครับบาดนี้ ปลา จักหน่อย คนบาดนี้ โอ้สีสันบ่ทันได้เด้นี่ จานเมียกินนำบ่ได้ ใส่พริกอ่อนๆก่อน โอ้ยเนื้อแตกปูน หอมเลย โอ้ย แซ่บแล้ว ใส่หอมบาดนี้ นะ เหงื่อแตกปูน แซ่บแซ่บ พอแล้วครับบาดนี้ ตักกินบาดนี้ รสชาติกลางๆ แต่บ่าวสันสิเพิ่มรสชาติอีกจักหน่อยเด้ เพราะว่ามัน อันนี้ครอบครัวกินได้แล้วนี่ แต่ว่าบ่าวสันสิเพิ่มพริกอีก เนี่ย บุ้ย นี่นะ กินกับผัก กินกับข่าอ่อน โอ้ย มา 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 กินข้าวนำกันครับ